หรับตัว MG4 นะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับตัวชุดแต่งแล้วก็ล้อแม็กนะครับผมแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับตัวรถอยู่ทางเรามีรถพร้อมส่งมอบทุกสีทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่น D และรุ่น X ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผมเป้นะครับผมจาก MG ปทุมธานีนะครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กับตัว MG4 นะครับผมสำหรับ MG4 นะครับเป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับผมมีทั้งหมด 2 รุ่นนะครับเป็นรุ่น X กับรุ่น D สำหรับคันนี้นะครับเป็นรุ่น X นะครับผมราคาอยู่ที่ 969,000 บาทนะครับแล้วก็ยังได้รับส่วนลดของรัฐบาลด้วยนะครับก็คือ 100,000 บาทนะครับหักจากราคาตัวรถได้เลยนะครับผมวันนี้นะครับผมพามาชมรถสวยๆนะครับแล้วก็แคมเปญโปรโมชั่นนะครับสำหรับตอนนี้นะครับดอกเบี้ยของ MG4 นะครับอยู่ต่ำสุดนะครับที่ 1.88 นะครับผมตัวรถนะครับรับประกันแบตเตอรี่นะครับให้ทั้งหมด 8 ปีนะครับผมหรือว่า 180,000 กิโลนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นรถที่แต่งชุดอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันของวัลลิตนะครับมากับตัวล้อแม็กนะครับขอบ 18 นิ้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะ run รอบรถนะครับให้ดูในคลิปนะครับผมยังไงนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับรถไฟฟ้า 100% นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับแล้วก็จะมอบคลิปดีๆตามมาเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ